สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาลองกินนี่นะคะ ถั่วเน่านัตโตะนะคะ อยากบอกว่ากลิ่นแบบเหม็นทะลุกล่องเลยอะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า ข้างในก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโชยุ เอ้ย ขอดมก่อน จะอ้วก
What the fuck?
แล้วเราก็จะคนกันเลยนะคะ เขาบอกว่ายิ่งคนให้มันยืดอ่ะ จะยิ่งอร่อยนะคะ คนไปเลยประมาณ 200,000 ครั้งนะคะ กลิ่นแบบไม่ไหวอ่ะ ต้องบีบจมูกกินแล้วล่ะแบบเนี้ย คือเหม็นมาก หักสิแตกเลยอะทุกคน คือเราไปเห็นใน TikTok เขาซื้อมากินกันเราก็เลยอยากลองมั่งนะคะ TikTok เป็นเหตุนะคะ นี่นะคะ คนจนมันยืดแบบนี้นะคะ นี่ ขอชิมเลยได้ไหม ขอชิมเลยแล้วกันนะ เอาเท่านี้ก่อน